สวัสดีค่ะ มาพบ กับพี่สุอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พี่สุจะ มาผัดเปรี้ยวหวานค่ะ ส่วนผสมของเปรี้ยวหวานเราก็มี พริกสามสีนะคะ พริกหวานสามสี แตงกวานะคะ หัวหอมใหญ่ สับปะรดนิดหน่อย แล้วก็มีต้นหอมกับ มะเขือเทศจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้เอามาดู อยากใส่ก็ใส่ไม่ใส่ก็เอาไปทานเล่นค่ะ ค่ะ วันนี้สับปะรดน้อยเพราะว่าแบ่งไว้เพราะว่าสับปะรดวันนี้หวานมากก็เลยไม่เอามาผัด เอามาผัดนิดหน่อยก็พอค่ะ พี่สุจะใส่น้ำมันลงไปค่ะ สักสองช้อนโต๊ะก็พอค่ะ เปิดไฟค่ะ กระเทียมเจียวมีค่ะ กระเทียมเจียว เทียมเจียวไป อ่า ใส่กระเทียมเจียวไปค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะ ใส่แตงกวาลงไปค่ะ พี่สุจะใส่น้ำไปนิดนึงค่ะ ใส่แตงกวาแล้วก็ใส่พริกสามสีลงไปเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ แตงกวาใครอยากปอกเปลือกก็ได้ไม่ปอกก็ได้นะคะ แต่พี่สุเอาที่ขูดมะละกอขูดออกไปหน่อยนึงให้เป็นลายๆ จะ จะปล่อยไปจะไม่ขูดเลยก็ มันถ้าขูดถ้าปอกไปหมดมันก็ จะนิ่มเกิน เลยเอาอย่างละครึ่งก็เลยเอาที่ขูดมะละกอขูดมันจะลายๆค่ะ แข็งนิดนึงแล้วก็นิ่มนิดนึงค่ะ ไม่ขูดเลยก็ไม่สวยเพราะว่า สีมันจะเข้มๆหน่อยค่ะ ก็ที่เหลือไว้ก็คือเหลือ อันตัวที่จะนิ่มๆนะคะ เป็นหัวหอมใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำอีกนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวพี่สุผสม แล้วแต่นะคะ อันนี้ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ สักช้อนหนึ่งค่ะ แป้งข้าวโพด อ่า เดี๋ยวเราก็จะ รอเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่สุไม่ใส่มะเขือเทศดีกว่า อันนี้ก็ เยอะละ แล้วแต่นะคะ ใครชอบใส่ได้ค่ะ จริงๆก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วนี่ก็จานใหญ่มากละ พี่สุจะใส่ ซอสพริกไปนิดนึงนะคะ ประมาณช้อนโต๊ะใหญ่ๆ นี่ค่ะ ให้มันเผ็ดนิดนึง มันจะไม่หวานเจื่อยค่ะ ถ้าอันนั้นช้อนหนึ่ง อันนี้ก็ประมาณสักสามช้อน จะใส่มากกว่ากันหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวพี่สุตักให้ อ่าโอเคค่ะ ประมาณนี้เลย จะเยอะเป็นสามเท่านะคะ อันนั้นจะเป็นเครื่องหวานๆละ เดี๋ยวเรามาใส่ซีอิ๊วขาวสักตะหลิวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราชิมรส ใครอยากดูดวงกับพี่สุนะคะ โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ค่ะ สามสิบ เอ้ย หกสิบ นาทีเพียง สามร้อย บาทนะคะ ดูให้ทุกศาสตร์วิชาเลยค่ะ หกสิบ นาทีอยากจะทราบเรื่องอะไรวันเดือนปีเกิด เป็นยังไงฮวงจุ้ยยังไง หรือจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียง ทุกอย่างอยู่ในหนึ่งชั่วโมงเนี้ยค่ะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่สุใส่น้ำ อันนี้ไปหน่อย ยังไม่ได้ชิม เดี๋ยวชิมรสก่อนค่ะ ก่อนที่จะใส่ไอ้นั้น อันนั้นเดี๋ยวใส่ไปมันก็จะจืดอีกนิดนึง อืม รสจัดจ้านมากเลย แต่ว่าพี่สุจะผัดนานนิดนึง เพราะว่าให้เขา นิ่มๆหน่อยนะคะ แตงกวาคุณยายจะทานไม่ได้ เดี๋ยวลอง อ่ะ ใส่น้ำข้าวโพดลงไปก่อนค่ะ ไม่ใส่มันก็เหนียวแล้วนะ เพราะว่าตัวนี้มันก็ มีความเหนียวของเขาอยู่แล้วค่ะ อ่ะ แล้วเราก็มาใส่ตัวหัว อ่า หอมใหญ่ลงไปค่ะ ส่วนต้นหอมเดี๋ยวเอาไว้โปรย ค่ะ เพราะมะเขือเทศไม่ค่อยอยากทาน ไม่ ที่บ้านไม่มีใครอยากจะทานมะเขือเทศกัน ค่ะ ก็เดี๋ยว เติมน้ำลงไปเพราะว่ามันยังไม่ได้สุกมากคุณยาย คือแตงกวาเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นคนอื่นก็ผัดก็ขึ้นได้แล้วแหละ แต่ว่าของคุณยายอ่ะ มันต้องนิ่มกว่าชาวบ้านเขานิดนึง เพราะฉะนั้นพี่สุก็ จะต้องเติมน้ำเพิ่มไปอีกนิดนึง เพื่อที่ว่าให้แตงกวา นิ่มลงอีกนิดนึงอะค่ะ เดี๋ยวเคี้ยวไม่ได้ ขนาดต้นหอมยังเคี้ยวไม่ค่อยจะได้ ซื้อโจ๊กมาตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะ น้องชายจะซื้อมาให้ทุกเช้า ไม่ได้ เดี๋ยวพี่สุชิมนิดนึง โอเค เติมน้ำตาลไปนิดนึง ให้มันจัดจ้านอีกนะ ก้อนหนึ่งค่ะ จริงๆใช้ได้แล้วนะ ถ้าคนรสชาติปกติอะ แต่เป็นคนที่พี่สุจะทำกับข้าวที่รสจัดนิดนึง ต้นแข็งๆลงไปก่อน เดี๋ยวจะเอาขึ้นแล้วค่อยใส่ต้นหอมค่ะ ท่าทางรสชาติจัดจ้านมาก อ่ะ ขอชิมอีกทีนึง จะได้เอาขึ้นละ โอเคแล้วค่ะ พี่สุปิดไฟแล้วก็เอาต้นอันนี้ใส่ลงที่หลัง เอาไว้สักข้างหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกันหน้าร้านเนาะ อันนี้พี่สุตักใส่จานเรียบร้อย ค่ะ อันนี้ก็ต้นหอมที่เราใส่ไปเมื่อกี้เนี่ย ใส่แล้วก็เอาขึ้นเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่สุจะทอด ชะอมด้วยค่ะ มีชะอม ผักชะอม โอเคค่ะ นี่ค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานมังสวิรัติ เดี๋ยวไปเจอกันหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวตามพี่สุไปค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับพี่สุอีกครั้งหนึ่ง ในช่องมังสวิรัติ by สุภัทรานะคะ วันนี้พี่สุทำ ผัดเปรี้ยวหวานค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานมังสวิรัตินะคะ รสชาติจัดจ้านค่ะ ก็เกือบบ่ายสอง มันทำไมพี่สุก็พยายามที่จะทำให้เร็วนะคะ ก็ได้อยู่มาประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาทานอาหารนะคะ เดี๋ยวพี่สุจะคุยเรื่องของอัน อัญมณีที่เป็นสิริมงคลสำหรับชีวิตของเรานะคะ เอ่อ พี่สุจะไล่ไปเรื่อยๆนะคะ วันละนิดวันละหน่อย แต่ว่าพอดีเมื่อกี้ พอดีเมื่อกี้ เมื่อกี้ get idea ค่ะ คิดว่าจะเอา เนี่ยที่พี่สุพูดในรายการอาหารเนี่ย อย่าวันละนิดวันละหน่อยเนี่ย ไม่รู้มันจะผิดกฎทาง YouTube หรือเปล่านะ พี่สุจะเอารวบรวมนะคะ แต่ละคลิปตัด ตัดไปทีละนิดนะคะ แล้วก็ เอาไปรวมลงในช่อง สุภัทราสินียิปซีกระแสจิต เพราะว่าพี่สุอันนั้นเป็นเมนหลัก แต่ว่าพี่สุยังไม่ได้ทำคลิปอะไรค่ะ พี่สุว่าเดี๋ยววันนี้จะลองเอาพวกเนี้ย รวบรวมพวกเนี้ยเอาไปลงเป็นคลิปนะคะ เรื่อยๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของอัญมณีที่เป็นสิริมงคลสำหรับ เรานะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือเอาเป็น นิลกาฬค่ะ อันแรกคือ Blue Sapphire นะคะ อันนี้ถ้าเราสวมใส่มันจะทำให้ เอ่อ เขาเรียกไงอ่ะ เป็นเมตตามหานิยม ใครเห็นใครรัก หญิงเห็นหญิงรัก ชายเห็นชายรักนะคะ เมตตามหานิยม แล้วก็ เอ่อ ทำให้มี เอ่อ ใครๆก็มารักเรา รักใครเมตตาปราณี ผู้ใหญ่ก็เมตตา คนวัยเดียวกันก็จะชอบพอรักใคร่เรานะคะ ค่ะ ก็คือทำให้คนมาศรัทธาในตัวเรานะคะ อันนี้ก็คือใช้ Blue Sapphire ค่ะ เรียกว่าภาษาไทยนิลกาฬนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราหวังในสิ่งอะไรที่ในเรื่องของถ้าเราใช้ไอ้ตัวนิลกาฬเนี้ย ถ้าเราหวังเนี่ยก็คือตัวเนี้ยขอให้เราสร้างความดีนิดนึงนะคะ ก็จะทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะ มันจะเกิดขึ้นได้จากความดีของเราด้วยนะคะ อ่า อันที่สองพี่สุก็จะมาพูดถึงโกเมนค่ะ แกรเนต ก็ตัวนี้มันจะอัญมณีตัวเนี้ย เม็ดนี้ดีกว่า <laughs> อันนี้เป็นคำพูดที่ติดปากตัวนี้ตลอด เพราะว่าจากไพ่ก็ตัวนี้แทนที่จะใบนี้ก็ตัวนี้ <laughs> ค่ะ โกเมนเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ผู้สวมใส่เอ่อมีอายุยืนยาว ถ้าเราอยากจะเพื่อนๆอยากจะรู้สึกว่า เออสุขภาพไม่ดีหรือว่ากลัวอายุจะสั้นหรือว่าจะไม่ปลอดภัยไหมตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะ ก็ใช้ตัวโกเมนเนี่ยค่ะ ทำให้แคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงค่ะ ก็ถือว่าเป็นพลอยนำโชคอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วอันที่สามวันนี้ที่พี่สุจะพูดแค่สาม สามอันก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะหิวก่อน <laughs> ค่ะ ก็มีมรกตนะคะ Emerald Emerald มรกตนะออกสีเขียวๆนิดหนึ่งนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งค่ะ มั่งคั่งร่ำรวยต่างๆนะคะ ถ้าเราใส่มรกตอย่างนี้นะคะ แล้วก็คือความร่มเย็นเป็นสุขค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ ก็เหมือนองค์พระแก้วมรกตนะคะ ก็วันนี้พี่สุก็จะมาพูดแค่นี้แล้วเดี๋ยวพี่สุจะรวบรวมเข้าไปในช่องของ สุภัทราศินียิปซีกระแสจิตนะคะ ก็ให้เป็นคลิปเหมือนกับว่าพยากรณ์รายสัปดาห์เนี่ยอาจจะพอมีเวลานะคะ เรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพของคนที่เกิดประมาณ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อย่างเงี้ยพอพอจะได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นไลฟ์สดอ่ะคงจะไม่มีเวลานะคะ ช่วงนี้ยังยังต้องทำงาน หลายอย่างอยู่นะคะ ลูกค้าก็เยอะอยู่ <laughs> ค่ะ ก็เนี่ยก็ค่ะลูกค้าก็ออกไปแล้วพี่สุก็รีบเข้าไปทำกับข้าวมาให้คุณยายนะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วก็ทำเนี่ยเพิ่งมาของตัวเองเนี่ยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่สุทานก่อนค่ะ รู้สึกว่าหิวเป็นอันมากจริงๆแล้วหิว ใครอยากดูดวงกับพี่สุโทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ เก้า เก้า นะคะ ดูกันจนเป็นเพื่อนกันแล้วอะค่ะ อยู่แถวเมืองนนท์อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็มารถตู้มาอะไรก็มาได้ค่ะ บางใหญ่อะไรอย่างนี้มากันค่ะนะคะ บางปูก็มี <laughs> นะคะ ก็ ยังไงก็ฝากกดกระดิ่งนะคะ กด ติดตามให้พี่สุด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ